สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการแก้ปัญหาประตูอลูมิเนียมแบบบานเลื่อน มันตกและขูดกับพื้นจนมีเสียงดังพร้อมกับพื้นที่เป็นรอย ลองฟังเสียงดูดีๆนะครับว่ามันขูดกับพื้นดังขนาดไหน ประตูอลูมิเนียมมันขูดกับพื้นกระเบื้องแรงขนาดไหนก็สังเกตเอาครับว่าสร้างรอยแผลไว้บนพื้นกระเบื้องชัดเจนมาก ตัวประตูอลูมิเนียมแบบบานเลื่อนนั้นมันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือชนิดที่มีรางอลูมิเนียมปูดๆอยู่บนพื้น อันนั้นจะเป็นล้ออยู่ทางด้านล่าง ส่วนประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมในคลิปนี้จะเป็นประตูแบบแขวน ซึ่งตัวรางกับตัวล้อจะอยู่ทางด้านบน ข้อดีของประตูแบบนี้ก็คือจะไม่มีแผ่นอลูมิเนียมวางอยู่ที่พื้นมาทำให้ไม่ต้องเดินสะดุด เวลาทำความสะอาดพื้นก็ง่าย เพราะว่าไม่ต้องสะดุดกับอะไรเลย ส่วนข้อเสียก็คือมันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องประตูตกเหมือนกับในคลิปนี้ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาแบบนี้กันได้ง่ายๆ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็สามารถแก้ไขได้ไม่ได้ยากอะไรนัก ประตูบานนี้ไม่ได้มีขนาดความกว้างอะไรมากมายนัก จึงมีตัวล้ออยู่สองจุด ตัวล้อเลื่อนที่อยู่ฝั่งของหูจับประตูเลื่อนนั้น คือด้านที่ตกผมเลื่อนกล้องไปมาซ้ายกับขวาเพื่อให้เห็นความห่างของตัวรางเลื่อนกับตัวประตู ตัวล้อเลื่อนของประตูฝั่งซ้ายมือคือฝั่งที่ตก ดังนั้นเราจะแก้ปัญหาเพียงแค่ฝั่งเดียว ก่อนอื่นเราต้องทำลายตัวรีเวทเพื่อแกะฝาครอบออกก่อน ผมตั้งใจที่จะใช้สว่านเพียงแค่ความเร็วรอบต่ำๆ เพราะต้องการทำลายแค่รีเวทไม่ต้องการเจาะรูให้มันใหญ่เพิ่ม ความจริงแล้วดอกสว่านที่ผมใช้อยู่นี้ก็ใหญ่ไปสักนิดนึงแต่ถ้าเรารู้จังหวะ เรารู้ว่าจะต้องเจาะลึกเพียงแค่ไหน เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน เราจะต้องเจาะรีเวททิ้งทั้งสองตัว แต่ในคลิปนี้ที่เห็นสว่านมันมีความเร็วเพราะผมเร่งความเร็วของ จากนั้นเราก็จะแงะหัวรีเวทออก เลือกใช้อุปกรณ์ตามที่เราถนัดได้เลย จะใช้ไขควง หรือจะใช้คีม หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เราถนัด ส่วนตัวผมเลือกที่จะใช้คีมหนีบให้หัวรีเวทมันหลุดออกมา ทำแบบนี้กับรีเวททั้งสองตัวเลย เราถึงจะแกะแผ่นอลูมิเนียมบางๆที่ปกปิดรอยแหว่งของประตูออกมาได้ หลังจากที่เราแกะแผ่นอลูมิเนียมบางๆนั้นออกมาได้แล้ว สภาพก็จะเห็นดังในคลิปนี้ ตัวล้อเลื่อนบางยี่ห้อนั้นตัวน็อตนี่เขาจะมีรอยบากอยู่ทางด้านข้าง ทำให้เราใช้ประแจปากตาย เพื่อหมุนน็อตปรับระดับความสูงของประตูได้ ผมจึงใช้คีมปลายแหลมจับที่โคนน็อตแน่นๆ บริเวณแหวนพลาสติก หมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา และในขณะที่หมุนนั้นก็พยายามยกประตูขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เบาแรง ก็จะหมุนน็อตได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็ทดสอบเลื่อนประตูดู หมุนปรับน็อตไปเรื่อยๆจนได้ความสูงของประตูตามที่เราต้องการและไม่ขูดกับพื้น เมื่อเราแก้ไขจนพอใจแล้วก็ได้เวลาปิดแผ่นอลูมิเนียมบางๆกลับเข้าไปที่เดิม ทั้งนี้มีประโยชน์เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ผมจะไม่ใช้หมุดอลูมิเนียมหรือตัวริเวตเพื่อยิงยึดแผ่นอลูมิเนียมบางๆนี้ ผมมองว่ามันแกะยากและต้องใช้สว่านช่วย แต่ผมเลือกที่จะใช้ยางซิลิโคน กาวซิลิโคนแทน ซึ่งกาวซิลิโคนอเนกประสงค์นั้นจะมาในรูปแบบของหลอดอลูมิเนียม เราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้หลายครั้งกว่ามันจะแห้งคาหลอด กาวซิลิโคนแบบนี้มันไม่ใช่ซิลิโคนชนิดกรดจึงไม่ทำลายพื้นผิว การใช้กาวซิลิโคนกับแผ่นอลูมิเนียมบางๆแบบนี้ผมจะทาพื้นผิวเพียงแค่นิดเดียวน้อยมากๆ เพราะแผ่นอลูมิเนียมมีความบางและไม่มีน้ำหนักเลย จึงไม่จำเป็นต้องทาซิลิโคนเยอะ ทาน้อยๆแบบนี้ตอนจะแกะออกก็ง่ายด้วย ใช้เพียงแค่คัตเตอร์แหย่นิดหน่อยก็หลุดออกมาแล้ว ผมไม่ได้แกะตัวริเวตออกทั้งหมด ตัวริเวตมันก็เลยโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย ก็เลยกลายเป็นไกด์ให้เราวางแผ่นอลูมิเนียมกลับไปได้ตรงตำแหน่งเดิม มีปัญหากับตัวริเวตเล็กน้อยทำให้แปะแผ่นอลูมิเนียมกลับไปแล้วมันไม่แนบสนิทกับแผ่นประตู เอาละเมื่อแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วเราก็แปะแผ่นอลูมิเนียมกลับไปให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิม เห็นไหมครับ ทากาวซิลิโคนเพียงแค่นิดเดียวเองจริงๆ แค่นี้ก็อยู่แล้ว ไม่หลุดแน่นอน แต่ก็อย่าเพิ่งไปแงะเล่นก็แล้วกันรอให้กาวแห้งก่อน จากนั้นก็ลองเลื่อนประตูดู ทดสอบดูอีกครั้งว่าเราจะต้องทำงานซ้ำซ้อนไหมเนี่ย ต้องแกะออกมาใหม่หรือเปล่า มองเงาประตูที่สะท้อนอยู่ที่พื้นดีๆ ก็จะเห็นว่าประตูลอยขึ้นจากพื้นแล้ว ตามที่เราต้องการ